ลูกค้าครับ มีดโต้ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ เดี๋ยวพาให้ดูสันหนาประมาณ 4-5 มิล ตัวนี้ยาวรวมประมาณ 16.5 ถึง 17 นิ้วนะครับ ตัวนี้ประมาณ 14.5 ถึง 15 นิ้วนะครับ มันเป็นงานตีขึ้นรูปเนาะ ก็จะลดหลั่นกันไปนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เหมาะกับงานตัดแต่งกิ่งไม้เลยพี่ ตัวนี้เล็กๆนะ คุณผู้หญิงใช้งานได้เลย น้ำหนักเบามากนะครับ ขายดีเลยนะครับ ราคาย่อมเยาพี่ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย งานทำสวนทำไร่ เดี๋ยวเรามาทดสอบคมกัน เอาตัวเล็กบ้างดีกว่า ลองตัวใหญ่หลายรอบละ เป็นไงครับ เห็นอย่างนี้คมไม่ได้บางเลยนะครับ คมก็หนาพอสมควรเลยนะครับ เหมาะกับงานตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ถ้าตัดโค่นต้นไม้แนะนำไปตัวใหญ่ๆดีกว่านะพี่เนาะ น่าจะเหมาะกว่า ใครสนใจนะครับ มี 2 รุ่นนี้ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้เลย